สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม Power Girl ดิฉันนางสาวนัฐธิญา เปลื้องทุกข์ค่ะ
ผมนายเจษฎา สาระจันทร์ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกมที่มีชื่อว่า The Hunt การตามล่าค่ะ
เกม The Hunt นะคะ เป็นเกมกระดานแม่เหล็กที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กและไฟฟ้า เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนผู้เล่นนะคะ สองถึงห้า คน ระยะเวลาในการเล่นนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ
อุปกรณ์การเล่นนะครับ มีดังนี้ครับ ก็คือบอร์ดการเล่นครับ ลูกเต๋า การ์ดนะครับ การ์ดแบ่งเป็นการ์ดผู้เล่นในการ์ดผู้เล่นนะครับ แล้วก็การ์ด wanted การ์ดคำถามในฝั่งโจรครับ การ์ดคำถามในฝั่งตำรวจครับ หมากนะครับ แบ่งเป็นหมากสมบัติในฝั่งโจรนะครับ หมากโจร หมากตำรวจในฝั่งโจรครับ แล้วก็ตัวตำรวจครับ
ไปดูวิธีการเล่นได้เลยค่ะ
โอเคครับ ในส่วนของการสาธิตการเล่นนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะให้ผู้เล่นสุ่มตัวละครนะครับ โอเคครับ นี้ใครได้เป็นฝั่งโจรครับ อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตำรวจนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ฝั่งโจรในฝั่งเริ่มก่อนนะครับ ในส่วนของการเล่นนะครับ เราจะฝั่งโจรเป็นฝั่งเริ่มก่อน แล้วก็จะทอยลูกเต๋าครับ แล้วก็เดินตัวหมากนะครับ ตามจำนวนช่องที่ได้ หลังจากนั้นเมื่อโจรเล่นได้ครบสองคนแล้วนะครับ จะผลัดไปเป็นฝั่งตำรวจครับ เล่นตามจำนวนช่องที่ได้เหมือนกัน เป้าหมายของการเล่นนะครับ ก็คือฝั่งตำรวจต้องจับโจรให้ได้สองครั้งครับ ส่วนฝั่งโจรจับให้ได้สองครั้งเหมือนกันครับ เมื่อโจรอยากได้สมบัตินะครับ โจรจะต้องตอบคำถามตามสมบัติชิ้นนั้นๆครับ ฝั่งตำรวจเมื่ออยากจับโจรก็ต้องตอบคำถามเพื่อที่จะจับโจรเหมือนกันครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปก็เริ่มเล่นได้เลยครับในส่วนที่ตกช่อง wanted นะครับ ก็จะต้องตอบคำถามก่อนครับ ถ้าตอบถูกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดตอบผิดจะโดนตำรวจจับทันที วัสดุใดมีที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ครับ
โลหะค่ะ
ถูกต้องนะครับ อันนี้เราจะเก็บสมบัติได้ไหมครับ ถ้าเก็บเราก็ตอบคำถามครับ อันนี้สมบัติคืออะไรครับ
กระเป๋าค่ะ
คำถามนะครับ ถ้าแม่เหล็กโดนความร้อนสูงมากๆจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ละลาย
ผิดนะครับ อันนี้เราเก็บสมบัติไหมครับ
ค่ะ
คำถามนะครับ แม่เหล็กมีกี่ขั้วอะไรบ้างครับ
มีสองขั้วค่ะขั้วเหนือขั้วใต้
ถูกต้องครับ อันนี้สามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่าต้องในเทิร์นตัดไป เขาจะสามารถเขาอยากได้เขาต้องลากกลับไปที่คลังสมบัติของเขาครับ
ค่ะ
มีส้มโมโอเคครับ ตอนนี้โจรโดนตำรวจจับแล้วนะครับ ทางตำรวจต้องการจะจับโจรไหมครับ
จับ
ต้องการใช่ไหมครับ จะอ่านคำถามนะครับ ถ้าตอบผิดจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจจะถอยหนึ่งก้าว แต่ถ้าเกิดโจรโดนตำรวจจับนะครับ ตำรวจตอบถูก โจรจะโดนจับนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ ไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือนเป็นกระแสไฟฟ้าชนิดใดครับ
สลับค่ะ
ถูกต้องนะครับ นี้โจรโดนตำรวจจับแล้วนะครับ ของรางวัลจะถูกดึงกลับไปนะ
อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ ตำรวจก็จะอยู่ในที่เดิมนะครับ ส่วนโจรก็จะมาอยู่ในที่คุก โอเคครับ ตอนนี้โจรโดนตำรวจจับอีกแล้วนะครับ อันนี้ตำรวจต้องการจับโจรไหมครับ
จับค่ะ
โอเคครับ หากต้องการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นกระแสสลับต้องใช้อุปกรณ์ใดครับ
หม้อแปลงไฟฟ้า
หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ถูกต้องครับ โจรโดนจับนะครับ โจรก็จะกลับมาอยู่ที่ฝั่งคุกครับ โจรก็จะกลับมาอยู่ที่ฝั่งคุกครับ นี่ครับ ตอนนี้แต้มตำรวจก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองแต้มนะครับ เกมจบลงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วครับ เป็นฝั่งตำรวจครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นเกม The Hunt นะคะ หวังว่าเกมนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะคะ ก็พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ